วันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคม 2566 ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ปฏิบัติภารกิจที่สำคัญดังนี้ ในเวลา 9:30 น.ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร เป็นประธานเปิดการประชุม คณะทำงานเตรียมความพร้อมในการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ณ ห้องประชุมพิพัฒน์สาครธรรมชั้น 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร และทั้งหมดนี้คือ SAKHON NEWS ข่าวเด่นประจำวันจากสพป.สมุทรสาคร